ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ BangkokOnSite ทางช่อง TheCircle กับผมไอเดียดารันพบครับ อย่างที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วว่าถ้าเราพูดถึงโครงการรถไฟฟ้าสายใหม่ๆในกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยรถไฟฟ้าสายหนึ่งที่เรียกได้ว่างานก่อสร้างโครงสร้างหลักๆหรืองานโยธาได้ทำกันจนเสร็จเรียบร้อยแล้วแถมงานระบบต่างๆก็เกือบจะเสร็จหมดแล้วแต่ก็ยังติดสารพัดปัญหาที่ทำให้ยังเปิดให้บริการไม่ได้สักทีนั่นก็คือรถไฟฟ้ามหานครสายสีส้มส่วนตะวันออกช่วงศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยถึงแยกร่มเกล้านั่นเองนะครับ แต่ถึงจะพูดอย่างนั้นก็ตามเมื่อไม่นานที่ผ่านมาทางเจ้าของโครงการอย่างการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.เขาก็ได้ทำการเปิดให้ประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสขึ้นไปสัมผัสบรรยากาศบนสถานีรถไฟฟ้าในสายนี้สถานีหนึ่งอย่างใกล้ชิดกันเลยด้วยซึ่งสถานีนี้คือที่ไหนแล้วเขาเปิดให้ขึ้นไปได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปชมพร้อมไปไขคำตอบกันครับ ตอนนี้ช่อง TheCircle ของเราเปิดระบบ Membership เพื่อรับสมาชิกช่องแล้วนะครับแค่กดปุ่มสมัครหรือ Join เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกเริ่มต้นแค่วันละหนึ่งบาทกว่าๆก็จะได้รับบัตรประจำตัวสุดพิเศษประจำช่อง TheCircle และอีโมจิเอาไว้ใช้คอมเมนต์เท่ๆพร้อมรับสิทธิประโยชน์ต่างๆได้ทันทีไม่ว่าจะเป็นการได้ดูคลิปใหม่ก่อนใครร่วมโหวตในโพลต่างๆชมคลิปและไลฟ์ Exclusive เฉพาะสมาชิกเท่านั้นไปจนถึงการได้ขึ้นชื่อเป็นผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการและรับสิทธิ์ในการเข้าร่วมกิจกรรมพิเศษที่ทาง TheCircle จะจัดขึ้นในอนาคตด้วยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้พวกเราผลิตผลงานคุณภาพสูงออกมาได้อย่างต่อเนื่องกันนะครับ เท้าความกันนิดนึงก่อนเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีส้มสายนี้ซึ่งเป็นรถไฟฟ้าสายหลักอีกหนึ่งสายที่มีแนวเส้นทางลากยาวถึง สามสิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรพาดเชื่อมฝั่งตะวันออกและตะวันตกของกรุงเทพมีการแบ่งการก่อสร้างออกเป็นสองส่วนคือส่วนตะวันออกกับส่วนตะวันตกโดยฝั่งตะวันออกจากสถานีศูนย์วัฒนธรรมถึงสถานีแยกร่มเกล้าซึ่งมีเส้นทางทั้งแบบยกระดับและใต้ดินตอนนี้งานโยธาต่างๆก็ได้ก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์มานานหลายปีแล้วเหลือแค่งานติดตั้งระบบเดินรถและจัดหาขบวนรถไฟฟ้าซึ่งล่าช้าเนื่องจากไปผูกอยู่กับสัญญาของช่วงตะวันตกในขณะที่ส่วนตะวันตกจากสถานีบางขุนนนท์ถึงสถานีศูนย์วัฒนธรรมซึ่งเป็นเส้นทางใต้ดินทั้งหมดก็เพิ่งจะเริ่มเข้าพื้นที่ก่อสร้างกันมาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เองทำให้ยังเหลือเนื้องานอีกเยอะพอสมควรดังนั้นตามแผนล่าสุดตอนนี้ทางรฟม.เขาก็จะเร่งรัดงานระบบของฝั่งตะวันออกให้เสร็จเรียบร้อยก่อนเพื่อให้สามารถเปิดเดินรถให้ประชาชนได้ทดลองนั่งกันในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ก่อนจะเปิดอย่างเป็นทางการในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนฝั่งตะวันตกก็คาดว่าจะเสร็จตามมาในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ซึ่งพอถึงตอนนั้นเขาก็จะเปิดเดินรถแบบยาวๆตลอดทั้งสายเชื่อมต่อเป็นสายเดียวกันตั้งแต่บางขุนนนท์จนถึงแยกร่มเกล้าแบบไม่ต้องลงเปลี่ยนขบวนรถเลยนั่นเองครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่สถานีราษฎร์พัฒนา รหัสสถานี โอ อาร์ ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นสถานียกระดับที่ตั้งอยู่บนถนนรามคำแหง บริเวณใกล้กับแยกราษฎร์พัฒนา หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อแยกมิสทีน ซึ่งสถานีแห่งนี้ก็เป็นสถานีแรกในรถไฟฟ้าสายนี้เลย ที่ได้เปิดให้ประชาชนทั่วไปสามารถเดินขึ้นไปถึงยังชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารของสถานีได้นะครับ พูดมาแบบนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า อ้าว ก็ในเมื่อรถไฟฟ้ายังไม่ได้เปิด แล้วจะขึ้นไปทำอะไรกันคำตอบก็คือการเปิดสถานีในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการทดลองเปิดใช้จุดขึ้นลงของสถานี เฉพาะทางขึ้นลงที่หนึ่งและสอง เพื่อให้ประชาชนได้ใช้พื้นที่สถานีเป็นทางเดินข้ามไปมาระหว่างสองฝั่งถนนแทนสะพานลอยคนข้าม เฉพาะช่วงเวลา หกโมงเช้าถึง สองทุ่มของแต่ละวันนั่นเองครับ ซึ่งสำหรับเหตุผลที่ทางรฟม.เขาจำเป็นต้องเปิดใช้ตัวสถานีให้คนเดินข้ามแทนสะพานลอยเนี่ยหลักๆก็มีอยู่สองข้อด้วยกัน อย่างแรกเลยคือตรงช่วงใกล้ๆกับสถานีแถวหน้าปากซอยรามคำแหงหนึ่งร้อยหกสิบ หรือตรงหน้าสำนักงานใหญ่มิสทีน ตรงนั้นเมื่อก่อนเคยมีสะพานลอยคนเดินข้ามถนนอยู่ แต่ก็ถูกรื้อถอนออกไปแล้ว เพราะกำลังจะมีการสร้างสะพานรถยนต์ข้ามแยก ทำให้ต้องรื้อสะพานลอยที่ขวางแนวเขตก่อสร้างออกไป นอกจากนั้นในเร็วๆนี้ตอนที่มีการเข้าพื้นที่ก่อสร้างสะพาน เขาก็จะมีการกั้น barrier ตามแนวเกาะกลางยาวๆตลอดแนวเลย ทำให้เราจะไม่สามารถเดินข้ามทางม้าลายที่ระดับพื้นถนนได้แล้วด้วย ดังนั้นการนำสถานีที่มีทางขึ้นลงทั้งสองฝั่งอยู่แล้ว มาเปิดให้ใช้เดินข้ามกันเป็นการชั่วคราว ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนั่นเองนะครับ และด้วยเหตุนี้นี่เองทำให้เราได้มีโอกาสใช้เส้นทางนี้ขึ้นไปสำรวจภาพบรรยากาศภายในสถานีกันด้วยซะเลย ซึ่งด้านบนนั้นจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราขึ้นไปชมกันเลยครับ ถึงแม้ว่าที่จุดขึ้นลงเขาจะมีครบทั้งบันไดเลื่อนและบันไดธรรมดา แต่ตอนนี้บันไดเลื่อนเขาก็ยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานนะครับ หมายความว่าการเปิดให้ทดลองใช้สถานีเป็นทางเดินข้ามถนนในครั้งนี้ ก็คือเปิดเฉพาะให้เดินขึ้นลงด้วยบันไดธรรมดาเท่านั้นเลย ส่วนลิฟต์และบันไดเลื่อนก็คือต้องรอเปิดทีเดียวตอนเปิดให้บริการรถไฟฟ้าเลยนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นพวกไฟแสงสว่างต่างๆภายในสถานีเนี่ยเฉพาะตามแนวทางเดินที่ใช้เป็นทางข้าม เขาก็เปิดเอาไว้ให้ครบเพื่ออำนวยความสะดวกคนที่มาใช้ครับ หนึ่งในเอกลักษณ์ด้านการออกแบบของรถไฟฟ้าสายนี้เนี่ยคือการที่เขาเลือกใช้ราวจับของบันไดเลื่อนเป็นสีส้มตามสีของสายเลยด้วย ซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนี่ก็เป็นครั้งแรกของไทยเลย ที่มีการนำสีของสายเข้ามาเป็นสีของราวบันไดเลื่อนแทนสีดำมาตรฐาน เรียกว่าเป็นอะไรที่ดูมีสีสันโดดเด่นสะดุดตาดีนะครับ และตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาถึงชั้นจำหน่ายตั๋วโดยสารกันแล้ว โดยที่ทางขึ้นลงต่างๆของสถานีรถไฟฟ้าสายสีส้มช่วงยกระดับนี้ ก็จะมีการตกแต่งโครงสร้างฟาสาดปิดหุ้มรอบๆสำหรับกันแดดกันฝน ซึ่งบางคนอาจจะมองว่าดูทึบๆไปหน่อย แต่จริงๆอากาศก็ถ่ายเทได้ดีอยู่ และบางจุดอย่างตรงนี้เนี่ยเขาก็ทำช่องให้มีขนาดใหญ่พอให้มองออกไปเห็นวิวข้างนอกได้อยู่ครับ แน่นอนว่าด้วยความที่ตัวสถานีเขายังไม่ได้เปิดให้ใช้งาน ดังนั้นพื้นที่ส่วนอื่นๆ นอกเหนือจากช่วงทางเดินที่เปิดให้ใช้เชื่อมต่อระหว่างทางขึ้นลงสองฝั่ง เขาก็ยังมีผ้าใบปิดเอาไว้ไม่ให้เราเดินเข้าไป แต่จากตรงนี้เราก็พอจะมองข้ามผ้าใบเข้าไปเห็นพื้นที่ในส่วนของห้องออกบัตรโดยสาร แล้วก็โถงบันไดที่ใช้เดินขึ้นไปชั้นชานชาลารถไฟที่อยู่ถัดขึ้นไปอีกหนึ่งชั้นได้ชัดเจนอยู่นะครับ และเพื่อให้คนรับรู้ว่าพื้นที่ส่วนอื่นๆของตัวสถานียังไม่ได้เปิดให้ใช้งาน ที่รอบๆแนวทางเดินชั่วคราวเขาก็มีการติดป้ายประกาศ ว่าพื้นที่สถานีอยู่ระหว่างการติดตั้งงานระบบเดินรถไฟฟ้า มีข้อความทั้งสามภาษา คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วก็ภาษาเมียนมาเลยครับ และจากที่เราเดินขึ้นมาจากฝั่งทางขึ้นลงที่สองที่อยู่ริมถนนรามคำแหงฝั่งขาเข้า ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินลงไปที่ทางขึ้นลงที่หนึ่งซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้าม ก็คือริมถนนรามคำแหงฝั่งขาออกนั่นเองนะครับ ที่ทางขึ้นลงตรงจุดนี้มีประเด็นด้านการออกแบบที่น่าสนใจอยู่นิดนึง นั่นก็คือเรื่องตำแหน่งติดตั้งป้ายบอกทางภายในสถานีครับ คือถ้าเราเดินมาคุณผู้ชมจะเห็นว่าตรงช่วงทางเดินบริเวณนี้เนี่ยจะมีป้ายบอกทางเข้าไปสู่ตัวสถานีแขวนอยู่บนเพดานหนึ่งป้าย ซึ่งปัญหาคือตัวป้ายเนี่ยเขาก็ติดให้หันหน้าเข้าหากำแพง ที่เป็นจุดที่ต้องเดินถอยไปถึงผนังนู่นเลยถึงจะเห็นตัวป้าย ผมเลยคิดว่าจริงๆแล้วตัวป้ายน่าจะมาติดอยู่ที่ผนังด้านนี้ ซึ่งตรงกับตำแหน่งสายตาของคนที่เดินขึ้นบันไดมา แล้วใส่สัญลักษณ์ว่าทางขึ้นไปสถานีให้เลี้ยววกกลับไปทางขวา น่าจะมีประโยชน์กับคนใช้งานมากกว่า คือไหนๆก็ตั้งงบทำป้ายขึ้นมาแล้วเนี่ย อย่างน้อยก็ให้คนได้เห็นได้ใช้กันบ้างก็ยังดี ซึ่งเรื่องนี้คุณผู้ชมมีความเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบ่งปันกันได้เลยนะครับ และที่เราได้ชมกันมาทั้งหมดนี้ก็คือภาพบรรยากาศภายในสถานีราษฎร์พัฒนาของรถไฟฟ้าสายสีส้ม ที่ตอนนี้เป็นสถานีแห่งแรกที่มีการเปิดให้ประชาชนได้ทดลองใช้ เป็นทางเดินข้ามถนนชั่วคราว ทดแทนสะพานลอยและทางม้าลายครับ อ้อสำหรับใครที่ผ่านไปผ่านมาแล้วสงสัยว่าตรงห้องที่มีประตูกระจกที่อยู่ติดกับบันไดขึ้นลงตรงนี้คืออะไรคำตอบก็คือเป็นพื้นที่ร้านค้าที่จะเปิดให้บริการในอนาคตพร้อมกับการเปิดเดินรถไฟฟ้านั่นเองนะครับ สำหรับการเปิดให้เดินผ่านสถานีในครั้งนี้เนี่ยผมต้องขอย้ำอีกครั้งว่าเป็นการเปิดเฉพาะเส้นทางเดินระหว่างทางเข้าออกที่หนึ่งและทางเข้าออกที่สองโดยเปิดแค่บันไดธรรมดาเท่านั้นและมีเวลาเปิดปิดแค่ช่วงจากหกโมงเช้าถึงสองทุ่มไม่ได้เปิดให้เดินผ่านได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงดังนั้นถ้าใครที่อาศัยอยู่แถวๆนี้ก็สามารถเข้ามาทดลองใช้ทางเดินนี้ได้ตามช่วงเวลาที่แจ้งไปได้เลยซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างมีประโยชน์เพราะก็เป็นทางเดินที่สะดวกและปลอดภัยกว่าเดินบนถนนด้านล่างมากแถมยังมีหลังคากันแดดกันฝนตลอดทางด้วยส่วนหลังจากนี้เนี่ยทางรฟม.เขาจะทำการเปิดให้เดินผ่านสถานีอื่นๆเป็นการชั่วคราวในลักษณะนี้กันอีกไหมยังไงก็ต้องรอติดตามกันต่อไปครับ ชมกันจบแล้วก็ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์หรือถ้าใครถูกใจการนำเสนอของเราก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง TheCircle และกดกระดิ่งเพื่อคอยติดตามชมการอัปเดตสถานที่ที่น่าสนใจแห่งอื่นๆจากรายการของเรารวมทั้งคอนเทนต์ที่น่าสนใจในรายการอื่นๆของช่องเราได้เลยส่วนถ้าท่านไหนอยากมีส่วนร่วมสนับสนุนรายการของเราก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code พร้อมเพย์เพื่อโอนเข้าบัญชีธนาคารตามที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้หรือสนับสนุนผ่านการให้ Super Thanks ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้และคลิปอื่นๆของเราทุกคลิปได้เช่นกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในรายการ BangkokOnSite ตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ